เพื่อนๆท่านไหนนะครับใช้เครื่องปริ้น Ricoh อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ Ricoh รุ่น SPC261 DNW นะครับ เวลาสั่งปริ้นเสียงดังๆคลืดคลืดคลืดแบบนี้นะครับ สาเหตุหลักๆนะครับ เกิดจากที่เพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ นานๆจะใช้งานทีนะครับ แล้วไม่ได้ปรับตัวชุด fusing เนี่ยให้เป็นแบบจดซองจดหมายนะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ นี่คือชุดความร้อนนะครับนี่ครับปกติถ้าเราใช้งานเนี่ยตัวนี้จะปรับเป็นที่ A4 นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราปรับแบบนี้เนี่ยตัวชุดความร้อนตัวลูกยางแดงเนี่ยมันจะติดกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้นานๆเนี่ยตัวนี้มันจะบีบแน่นมากนะครับ จะทำให้ลูกยางแดงเสียทรงนะครับ พอนานๆเราใช้ทีมันก็จะดังเสียงดังกรึนคลื่นคลื่นนะครับ วิธีการ save ตัวลูกยางแดงนะครับ ก็คือตัวหากเรารู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ใช้งาน ให้ปรับที่ซองจดหมายครับ แบบนี้นะครับ ตัวลูกยางแดงมันก็จะ ถูก save นะครับ โดยที่มันจะถูกคลายตัวออกนะครับ ก็จะทำให้ตัวลูกยางแดงชุดความร้อนเนี่ยไม่ติดกันนะครับ แล้วก็จะ save เรื่องอายุการใช้งานไม่ให้เสียงดังครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องปริ้น Ricoh นะครับ ก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการใช้งานหรือชุดความร้อนนะครับ หรือแม้กระทั่งกำลังหาหมึกนะครับที่ประหยัดนะครับ และคุณภาพสามารถใช้กับเครื่อง Ricoh ได้โดยไม่มีปัญหานะครับ ผมก็แนะนำหมึกของทาง CS Solution Print นะครับ ยังไงสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ